หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้เพียรสร้างสาธารณประโยชน์ตามอัตภาพตลอดมา ได้สงเคราะห์อุปกรณ์ และสถานที่ทางการแพทย์หลายแห่ง และสงเคราะห์สมทบทุนทางศาสนา สงเคราะห์ผู้ยากไร้ไม่เลือกชนชั้นวรรณะอย่างต่อเนื่อง อาทิ สร้างเสนาสนะ สร้างพระ สร้างพระอุโบสถ สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียนผู้สูงอายุ มอบทุนสร้างศูนย์วิปัสสนา มอบทุนสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม มอบรถกู้ภัย กู้ชีพ มอบเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ล้วนแต่เป็นประโยชน์เพื่อสาธารณกุศลทั้งสิ้น ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ทำบุญร่วมกับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สาธุ สาธุ สาธุค่ะ